กลับเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับตอนนี้เราได้แชมป์แล้วก็คือทีมสีแดงนั่นเองนะครับรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น เท่านั้นยังไม่พอในรอบนี้กำแพงโบนัสถ้าทีมของคุณผ่านไปได้รับเงินรางวัลจาก Nature Gift เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาท อ้าวตั้งใจให้ดีนะครับกับกำแพงประกอบร่าง
เอาอะไรประกอบกันล่ะ
อ่ะอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ถ้าอย่างนั้น lifeguard ขอเชิญครับอุปกรณ์เสริม อ้าวดูคำถามบนกำแพงให้ดีนะครับว่าเขาต้องการที่จะให้เราประกอบเป็นรูปร่างอะไรให้ถูกต้องนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area มาดูกันนะครับคุณพงษ์เน่งครับสู้ไหม
เย้ โอ้ยผมสู้ตั้งนานแล้ว
สู้นะ
ครับผม
กำแพงซ่า
เร็ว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 
โอ้โห
มีสติและใช้ความคิดได้ดีมากครับสำหรับทีมสีแดง พอม่านเปิด ต่างคนต่างก็หารูปภาพที่ตรงกับคำถามบนกำแพงครับ มาประกอบให้ได้ตามนั้น แล้วก็ทำได้ครับก่อนที่กำแพงจะมาชนตัวพวกเขาตกน้ำไปมาเก่งอย่างนี้ยอมเลยครับ เอาโบนัสของเราไปเลย
โอ้โห เป็นทีมที่ใช้สมองจริงๆไวมากๆเลย
ใช้ความร่วมมือ นี่มีแต่มันนี่มีสมองผมมีมัน
รวมเป็น
มันสมอง
มันสมองโอ้โห สรุปแล้วนะทีมสีแดงรับเงินรางวัลเพิ่มไปนะครับจาก Nature Gift หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมมากๆนะครับขอบพระคุณมากครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ
และแน่นอนความสนุกสนานตั้งแต่ต้นรายการนะครับ Nature Gift รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่อยากจะมาซ่ากับเกมกำแพงซ่านะครับสมัครเข้ามาร่วมเล่นกับเราได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับหรือว่าติดตามสำหรับความเคลื่อนไหวที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ และแน่นอนนะครับสำหรับทีมที่ชนะผ่านกำแพงโบนัสไปได้แบบนี้เราจะเก็บภาพที่ระลึกสำหรับทีมผู้ชนะลงบนกำแพงเกียรติยศ
ครับ
อ้าวขอเชิญกำแพงเกียรติย
มาแล้ว
ศ เอาละครับ
เฮ้
เราจะทิ้งภาพความประทับใจนะครับกับทีมสีแดงบนกำแพงเกียรติยศวันนี้เวลาของรายการเกมกำแพงซ่าหมดแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ย เย้
สัปดาห์หน้าเพิ่มระดับดีกรีความซ่าและความฮาด้วยอุปกรณ์และตัวแถมหลากหลายชนิดแหมคิดดูแล้วกันครับว่ามันจะฮาแค่ไหนแล้วเจอกันนะครับ